ตัวนี้กำลังหลักเลยครับท่านนะครับอยู่นาน มาใจสถานการณ์ตั้งแต่เอาขอเข้าไปคุยตอนนั้นเขาก็ลุยไม่ได้ก็เปลี่ยนมาเป็นวิธีการ
นี่นะเค้กกล้วยหอม มาเลยฮะ กันจอมพลังมานี่
ทีมงานครับ
ฮะ
ผมแค่ทีมงาน
เอาหัวหน้าอยู่ไหนเมื่อกี้
เดี๋ยวลูกชาย แชมป์
มีไอศครีมด้วย
ได้
นี่ครับ
นี่ก่อน
เดี๋ยวมาครับท่านครับท่าน
มาเลยลูก
คือจริงๆอ่ะลูกชายผมเป็นแชมป์ที่เรียนท่านเป็นแชมป์โลกเจ็ตสกี ไปแม่สายก็ยังไม่ได้พบกับท่าน
ผมไม่ได้ไปเลย
เขาก่อนนู้นปีที่แล้วอ่ะแล้วมาปีหาดใหญ่ก็เต็มที่
ขอที่เอาเจ็ตสกีไปช่วย
ใช่ครับเขาเป็นแชมป์โลกเจ็ตสกีด้วย แล้วก็ไปช่วยน้ำท่วมที่อยุธยาสิงห์บุรี
อยู่กับกัน น่าชื่นชมนะโอ้โหเขาทำถนนทำอะไร
ตัดขึ้นมาใหม่เพราะมันมีทางเดียวตอนเข้ามาเข้าลำบากถ้ามีสองทางมันจะดีกว่า ไปพบกับสจเบียร์ที่อยุธยาที่งานได้แน่สจเบียร์
ใช่ไหม
แล้วมาเรียกกัน
มีปัญหาอะไรต้อง ฮะ
ผมก็เหนื่อยหน่อย
ธรรมดา
ทีนี้แถวไหน
ไม่เหนื่อยเรื่องนี้ก็เหนื่อยเรื่องนั้น ก่อนจะมาได้โอ้โห
สามรอบแล้วครับท่าน
มาเกิดเหตุ
แชมป์ เนี่ยแชมป์โลก
นะนี่ลูกชายเหรอ
ครับ
อ๋อ
เขาจะไปเจอท่านเดี๋ยวถ่ายรูปลงใต้ด้วยนะ
ได้ คนทำดีเราต้องถ่าย
สาย แต่ที่หนักอ่ะที่ใต้หนัก ผมก็พบท่านที่ค่ายเสนาลงค์แต่ว่าไม่ได้ทักท่าน เนี่ยแชมป์ด้วยทีทั้งวันคืน5 วัน5
เอาไปช่วยไหมเอาเจ็ตสกี
ไปกับผู้การนะครับ ผมมาอยู่นี่ก็มากับผู้การโค้ชตลอดขอบคุณครับ
ต้องการรุ่นไหน
รุ่น36ครับ
ก็ถือว่าโอเคนะ ผู้การ มันอยู่ในสถานการณ์หมดแล้ว ตอนนี้ขับไล่
มาจากเมืองกาญ
โค้ชเก้า ต้องผู้การรุ่นไหน
รุ่นพี่ต่ายครับ25ครับ
25รุ่นเดียวกัน ปีนี้เกษียณ
เกษียณ เอาพี่ต่าย
นี่ตรงนี้เป็น
ตรงนี้เป็นฐานปฏิบัติการเลยครับ ตรงนี้คือก่อนที่จะยึดที่หมายบ้านหนองจานเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เรายึดได้ล่าสุด ตรงนี้จะโดนระดมยิงจากคอจากอะไรต่างๆเยอะมากครับ แล้วก็มีทหารเราเสียชีวิตหนึ่งคนที่ตั้งชื่อว่าฐานนันทวงศ์
พี่ต่อขออนุญาตนะพี่ต่อ
ไม่ต่อมา
เชิญครับพี่ต่อ
ฝั่งนู้นเขาเรียกบ้านฉกเจยแปลว่าโชคดี
เฮ้ยผู้ว่าใส่ชุดชลบได้เหรอ
ได้หัวหน้าชลบ
เป็นผู้พันชลบจังหวัดเลยครับ ตรงนั้นที่ บุรีรัมย์ท่านก็สั่งผู้ว่าก็สั่งทุกคนครับ ที่บ้านกวดนะครับ